หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับบางท่านบางคนก็นั่งรถมานะครับ นี่นะครับนี่ทิดเบิ้มนะครับ เด้อพาผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ มาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับวันนี้มีญาติโยมเดินทางมาแต่ไกลนะครับ ไม่รู้มาแต่บ้านไหนนะครับนี่ อันนี้บ้านแสนสุขนะครับนี่ เอาสาธุสาธุขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ช่วงเช้าๆนี้นะครับนี่ญาติโยมทยอยทยอยมาที่ทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ส่วนมากก็เป็นผู้สูงวัยนะครับ <coughs> ที่มองเห็นอยู่นี้เป็นญาติโยมจาก โน้นนะครับบ้านไผ่ใหญ่นะครับ <laughs> โอ้ย นะครับอยากจะออกชื่ออยู่แต่จำได้แต่หน้านะครับขอโทษขออภัยนะครับเนี่ย เด้อ เฮ้อ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ชาลี อ๋อมีถวายพิเศษก่อนนะครับนี่มีหน้าถึงมาถ่ายรูปนะครับสาธุอนุโมทนานะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมมาทำบุญนะนี่เอา สาธุสาธุนะครับ เมื่อวานก็เห็นอยู่แต่บ่ได้ถ่ายภาพกล้องบ่เป็นใจเมื่อวาน กล้องเลนไม่ดีนะครับวันนี้กล้องเลนดีนะครับ ธนศักดิ์หน่อแก้วนี่เนาะ สาธุอนุโมทนามากับ มารดานะครับนี่ ไม่รู้มารดาหรือน้องกันแน่นะครับนี่มองไม่ออกเลยนะครับ <laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ยตัวเล็กๆนี่แม่ น้องมิล่า เอา มื้อเช้านี่เอารูปอันทำบุญอยู่บ้านลงนะ รูปแต่เข้าอัน พอบนบวชน่ะนะลงเอาบัตรมาพอเอาก็มาพออยู่ดีอีกมัน พอดีไปเจอในโทรศัพท์ภาพเก่าๆถ่ายไว้นะก็เลยเอาลง เด้อนะครับโยมเขาก็เลยมาทำบุญที่วัดบ้านกบอสงสัยมันมีเหตุนะครับ มีเหตุดลจิตดลใจให้นำภาพลงนะครับนี่ไปย่างกับแบงในบุญเด้อวันนี้บุญพิเศษนะครับญาติโยมมาทำบุญที่วัดบ้านกบอนะครับมาจากบ้านไผ่ใหญ่นะครับ คุณพ่อชาลีนะครับ มหาชาลีนะครับ เด้อ โอ้ย มาลืมซื้อเจ้าคักไงแต่ยัง
ผมม้วนก่อนนะ
โยมพ่อมวลนะครับจนได้ถามเอานะครับคุ้นหน้านี่คุ้นนะครับแต่ว่าชื่อนี่ยากเหลือเกินนะครับขอโทษขออภัยนะครับ บวชพร้อมกันกับ พ่อวรการนะครับ เด้อ บวชหลายครั้งแล้วนะครับลูกศิษย์ของพระเอกพระคุณหลวงตานี้นะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบุญพิเศษที่วัดบ้านเก่าบ่อเช้าๆวันนี้นะครับนี่ เอาก็หยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ